สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซัน Navadety นะครับผม Navadet Y ไม่ใช่ Navadet ก็วันนี้ช่วงเนี้ย อัพคลิปบ่อยมากเลยเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ 3 ติดกันแล้ว เพราะว่า วันนี้มีแบบ unexpected purchase นิดนึงครับ ก็มาจากบ้านนี้เนาะบ้านสีเทาคือ Balenciaga จริงๆอ่ะต้องขอเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันน่ะถ้าเป็นแบรนด์แบบแฟชั่นที่ผมจะเสพ ส่วนใหญ่อ่ะผมก็ค่อนข้างตัดทิ้งไปเยอะแล้ว ก็ ส่วนตัวก็จะชอบถ้าเป็นกระเป๋าอ่ะชอบที่มันเป็น Hermes เนาะเพราะว่ามันก็จะมีความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ติดที่ว่าราคามันค่อนข้างแพงมากๆ ส่วนใหญ่ก็เลยจะหามือสองก็อย่างเช่นคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยทำให้ดูกัน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อ Hermes มือสองนะครับสำหรับกระเป๋าเนาะ แล้วก็อีกแบรนด์ที่ชอบมากๆ ถ้าเป็นกระเป๋าหรือ accessory ก็คือ Balenciaga ส่วนตัวรู้สึกว่า Balenciaga เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดีคือคุณเดมน่าเนี่ยเขาว่าเก่งมาก ทุกๆดีไซน์ทุกๆคอลเลกชันของเขาอะมันจะแฝงความแบบ political เข้าไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ถ้าคนที่เข้าไม่ถึงก็จะงงๆว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เข้าถึงอะไรขนาดนั้นผมก็ไปหาข้อมูลจากใน YouTube ที่แบบยูทูบเบอร์ฝรั่งเขาอธิบายให้ฟังก็แบบเฮ้ยมีความทึ่งอะไรอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยก็ดีมากๆ เพราะว่า มันเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่สามารถเปลี่ยน silhouette ของเราได้เนี่ยผมอธิบายไม่ถูกอย่างเช่นเสื้อ Cocoon ของเขาเนาะเวลาใส่ก็จะมีความแบบ ดูหลังค่อมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นหลังค่อมแบบ cool ๆที่มีความตั้งใจอะไรประมาณนั้น เขาไม่ได้ขายแบบสินค้าที่เป็นแบบ ready to wear ที่เป็นแค่เสื้อยืดธรรมดา หรือว่าเสื้อเชิ้ตธรรมดาที่แบบแปะ Balenciaga ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ขายราคาแพงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยค่อนข้างชอบมากๆ แต่ว่าผมอะ อันเนี้ยเป็นความจริงเลย คือผมเป็นคนที่ชอบซื้อของเซลล์มากๆ ของราคาเต็มอะ ถ้าไม่ใช่แบรนด์ที่ไม่มีการลดราคาบอกเลยว่าให้ตายก็ไม่ซื้อ ต่อให้เป็นสีคลาสสิกก็ไม่ซื้อ เพราะรู้สึกว่าในแบบเดียวกันสุดท้ายมันก็แบบไป on sale อยู่ดีถึงจะเป็นสีประหลาดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยจะไม่ซื้อของราคาเต็มเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ย อย่างเช่นเสื้อ อันนี้ก็เป็นของ Paul Smith ผมก็ซื้อตอนลดราคา ซึ่งช่วงเนี้ยเขาเริ่มลดอีกแล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะพูดยาวไปนิดนึง ก็ วันนี้ จริงๆก่อนหน้านี้คือทางคุณโน่นะครับ ซึ่งเป็น SA อยู่ที่ Central Embassy ของร้าน Balenciaga เนี่ย ก็ได้ส่ง ข้อมูลมาให้ดูแล้วกันว่ามีสินค้าเนี่ยเซลล์ ซึ่งรอบนี้เซลล์ค่อนข้างเยอะแล้วก็จุกมากนะครับ ก็ได้เป็นอัลบั้มรูปมาก็ลองถ่ายๆดูก็รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยเจออะไรน่าสนใจเพราะตอนที่ได้มานั่งทำงานอยู่ใช่ป่ะ แล้วเหมือนวันนี้ก็แบบอ่ะพักๆลองนั่งถ่ายดูอีกรอบนึง สรุปไปเจอใบนี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็แปลกใจว่าทำไมไม่เห็นวะ ก็อยากได้มานานมาก คืออันนี้ถุงอะ เป็นถุงเฉยๆนะ ใส่กระเป๋าใบที่ถือมาวันนี้ เพราะว่าได้ของใหม่มาคือเห่อใช้เลย ซึ่ง Product จริงๆ อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น Balenciaga Hourglass Belt Bag เนาะ เป็น size M ซึ่งรุ่นนี้คำว่า size M ของเขาอะไม่ใช่ขนาดกระเป๋าแหละ แต่ว่าเป็นขนาดของสาย ไม่ใช่ขนาดของสาย เป็นความยาวของสาย ก็จะมี S M L นะครับ ซึ่งราคา retail ตัวเต็มเนี่ย จะอยู่ที่ 34,000 บาท แต่พอลดลงมาอันเนี้ยลด 30% ก็จะเหลือประมาณ 21,280 บาท ก็จริงๆเป็นราคาที่ดีนะ ได้ belt bag ในราคา 20,000 บาท ราคาเท่ากับกระเป๋าตังค์ของบางยี่ห้อเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ details นะครับผมก็จะเป็น B ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นตัว motif ใหม่ที่ทางแบรนด์ Balenciaga เขาใช้หลังๆมานี้เนาะ ก็จะมีตัว B แล้วก็เขียนว่า Balenciaga ก็เป็นอะไหล่สีเงินนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายกราฟฟิตี้ ก็จะมีข้างหลังก็จะมีเขียนว่า BB ก็คือเป็น Balenciaga เนาะ อันนี้เขียนว่า Paris ฝั่งนี้เขียนว่า Love แล้วก็เนี่ยเขาก็จะแฝง message อะไรไม่รู้ไว้มากมายต่างๆนานานะครับผม แล้วก็อันเนี้ยจริงๆขนาดค่อนข้างเล็กแหละ เห็นไหมมันจะเล็กมาก แต่ว่ามันสามารถใส่ essential ของผมมาได้ คือปกติอะเป็นคนสมบัติน้อยเว้ย จริงๆวันๆที่จะพกอะพกแค่นี้เองอะเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าใส่อะไรบ้าง อันนี้ก็คือค่อนข้างเต็มเนาะ อันดับแรกนะครับก็อันนี้เป็น Hermes ชื่อ Bastia อันเนี้ยเอาไว้สำหรับใส่กำไลใส่แหวนเวลาที่ไปยิมนะครับ ผมจะได้ไม่วางทิ้งไว้ไหนก็เคยรีวิวไว้แล้วว่าตัว Bastia ตัวนี้สามารถใส่กำไล Cartier ได้พอดีเป๊ะเลย ใส่ได้มากกว่า1อันด้วย แล้วก็มี pouch เล็กๆ อันนี้เอาไว้ใส่แหวนนะครับ ก็ใส่ในช่องนี้พอดีเลย ก็เก็บเอาไว้ บางทีก็เอาไว้ใส่แบงค์ได้ แต่ไม่ค่อยใส่เหรียญเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกเอาไว้เก็บกำไล เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เหรียญอยู่เนี้ยเดี๋ยวมันไปขูดกำไล อย่างที่หนึ่งเนาะ อย่างที่สองก็ตัว Hermes Calvi ซึ่งตัวนี้ก็เป็น card holder ซึ่งจริงๆอ่ะใส่การ์ดได้ค่อนข้างเยอะ น่าจะ 20 ใบอะไรอย่างเงี้ย ใบเดียวก็อยู่แล้ว อันดับที่3ก็เป็น porte-clés ของ Louis Vuitton นะครับผม อันนี้เอาไว้ใส่กุญแจรถก็คือ key fob แล้วก็ใส่กุญแจคอนโดนะครับ อันนี้ก็แทบจะไม่เคยเปิดเลยนอกจากมาที่คอนโด อันที่4ก็คือ AirPods นะครับ แล้วก็อันที่5ก็คือลิปมัน อ่ะ อันนี้ก็คือช่องข้างใน ข้างในก็จะบุด้วยหนังทั้งหมดนะครับผมก็เป็นหนังทั้งใบเนาะ ก็จะมีเขียนว่า Balenciaga อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว shape ของกระเป๋าเนี่ย ที่มันอาจจะไม่ได้จุขนาดนั้น เพราะว่าก้นมันมีความโค้งเนาะ ก็ตามชื่อมันเลย Hourglass ก็คือในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรวะ นาฬิกาทราย ซึ่งวิธีการใช้กระเป๋าใบนี้มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ผมก็ อย่างที่เห็นเนาะสายตรงนี้ สามารถเอามาทำเป็น cross body แบบนี้ก็ได้อึ๊บ ก็ขนาดก็กำลังดีแล้วก็ ดู cool ดีเนาะ หรือ จะเอามาทำเป็น belt bag แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดู เพราะว่าข้อดีของแบรนด์ Balenciaga เนี่ย ของกระเป๋าทุกใบในยุคนี้เลยอ่ะคือเขาว่าเจาะรูมาค่อนข้างลึก เนี่ย รูแรกอ่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณตรงนี้ และจบที่ เกือบสุดท้ายตรงนี้เลยอ่ะ คือมันก็เลยสามารถใส่ได้หลายระดับมาก เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่เอวนะครับ ก็จะ เห็นไหมประมาณนี้เนาะ คือถ้าเอาเสื้อใส่ในกางเกงก็จะมีความ cool ๆเดี๋ยวจะ insert รูปเพิ่มให้ดูเนาะ อันนี้มันดูทุลักทุเลไปนิดนึง หรือ จะ แบบ remove ออกหมดเลยก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้เป็น clutch เป็น pouch อะไรอย่างนี้ได้นี่ สายก็สามารถแบบ completely removable สามารถถือเป็น clutch ได้ ไปกินข้าวกลางวันเอยไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือแบบที่ 4 สามารถเอาสายเนี่ย แบบเนี้ยแทนที่จะร้อยข้างหลังใช่ปะ ก็ร้อยผ่านแบบเนี้ย ร้อยผ่านตัวกระเป๋าก็คือเปิด ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ร้อยสายเข็มขัดก็สามารถทำเป็น shoulder bag ได้ด้วย แบบนี้ จริงๆมันก็กระฉับกระเฉงดี ไม่แน่ใจว่า cross ได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูสิ ก็จะจริงจะ cross ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะได้ลุคคล้ายๆกับที่เสียบไว้ข้างหลังแหละ แต่ว่าข้างหลังมันจะอยู่ใน angle ที่มันดูเหมาะสมกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับกระเป๋าใบนี้ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างราคาคุ้มค่า เพราะว่าถ้าถามว่าราคาเต็ม 30,000 ซื้อไหม ไม่ซื้อให้ตายก็ไม่ซื้อถึงแม้ว่ารู้สึกว่ามันน่ารักแล้วมันก็คุ้มค่านะ แต่ก็ไม่ซื้อหรอกเพราะว่ารู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าปีหนึ่งอ่ะสองครั้งอ่ะมันจะต้องเอามาเซลล์ก็มาเอามานั่งลุ้นเอาดีกว่าว่ามีใบไหนที่มันแบบจะเซลล์บ้างอะไรเงี้ย จริงๆก็แอบตกใจเหมือนกันนะที่เขาเอาตัวเอา Hourglass มาเซลล์รอบนี้เพราะว่า มันดูเหมือนจะเป็นแบบ เป็นตัวเป็น permanent collection ใช่ปะเออแต่อาจจะเป็นเพราะเป็นกราฟฟิตี้มั้งก็เลยเซลล์ จริงๆอ่ะที่ช็อปอ่ะมีหลายๆแบบที่รู้สึกว่า ไม่น่ามาลดแต่ก็เอามาลดนะ อย่างเช่นตัว Hourglass Bag ก็มี เหมือนที่ Embassy ตอนนี้เหลือ สีดำกับสีแดง ก็คือเป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีหูเป็น handle แล้วก็มี cross body อันนั้นลดแล้วน่าจะประมาณ 40,000 เนาะซึ่งก็คิดว่าหูแค่เพิ่มหูมาแค่นี้เพิ่มมา20,000ช่างมัน แล้วก็อันนี้น่ารักกว่า นะครับ แล้วก็ มีพวก ตัว Classic City อะไรอย่างเงี้ยลดทุกไซส์เลย มีตั้งแต่ตัว medium มี small มี mini มีนาโนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคาก็ดีนะ อย่างเช่นตัวนาโนอ่ะ มีสีชมพูใบหนึ่งที่พารากอนอ่ะ เดี๋ยว insert รูปให้ดู ลดเหลือ 33,000 เองอ่ะ แล้วก็ ตัว Classic City รอบนี้ก็มีสีคลาสสิกค่อนข้างเยอะเลยแหละ ก็มีแบบสีน้ำเงิน สีเทาเข้มอะไรแบบเนี้ย บางรอบมีสีดำด้วยซ้ำซึ่ง เอาจริงๆ ดีไซน์มันแอบเก่านะ แต่ว่าถ้าใครเกิดในยุคผมอะผมมั่นใจว่า ก็ต้องชอบอะเพราะว่าเหมือนเราเห็นมาตั้งแต่สมัยเราเรียนมหาลัยแล้วเมื่อก่อนรู้สึกว่ามันแพงมากแล้วเหมือนวันนี้พอเราทำงานแล้วใช่ปะพอจะซื้อได้อะเออมันก็ ควรที่จะซื้อมาเก็บไว้ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ ถึกทนทนทานแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ของให้ดูดีกว่าว่าความแน่นมันจะประมาณไหนอย่างที่บอกเมื่อกี้มีสี่อย่างเนาะเดี๋ยวค่อยๆใส่ อันนี้หลุยส์วิตตองนะครับ Key Pouch นี้ แล้วก็ Hermes Hermes 2แล้วก็ AirPods ก็ลิปมันก็ได้อยู่แล้วแหละ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่แน่นมาก เออ จะบอกว่า ใบนี้สามารถ ใส่ iPhone 11 ได้นะครับผมก็ ถ้าเป็น 11 Pro เนี่ยน่าจะสบายๆเลย ส่วน 11 ก็พอดีเป๊ะ เพราะว่าข้างหลังมันจะมีความแบบ ตรงนี้มันจะโค้งใช่ปะมันสามารถใส่เข้าไปได้อะแต่ว่า 11 Pro Max เข้าใจว่าไม่น่าจะได้ เพราะว่า มันค่อนข้างพอดีกับ 11 เป๊ะๆเลยอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ สั้นๆเนาะกระเป๋าใบนี้จริงๆ อย่าลืมไปดูกันนะ เพราะว่า เท่าที่ได้ ข้อมูลมาจาก 3 สาขาก็คือสยามพารากอนเอมบ s ซีแล้วก็ อะไรวะ เออ เอ็มควอเทียเออใบนี้มีแค่ที่เอมบ s ซีเข้าใจว่าแบบนั้น ซึ่ง Balenciaga ถ้าเป็นของเซลล์ไม่สามารถ transfer สินค้าระหว่างสาขาได้เนาะ ใบนี้ตอนที่ผมไปวันนี้เหลืออยู่แค่ 2 ใบก็คือไซส์ L อย่างที่บอกไซส์คือความยาวของสาย ไซส์ L ก็คือใบนี้ซึ่งผมซื้อมาแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้ที่ช็อปเหลือแค่ใบเดียวคือไซส์ S ก็ลองไปดูแล้วกัน ถ้าทันก็ดี เพราะว่ามันน่ารักมากๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วราคาก็สมเหตุสมผลเนาะ20,000 บาท ถ้าเทียบกับความแพงของกระเป๋าในยุคนี้อันเนี้ยถือว่าโคตรคุ้มเลยแล้วก็ดูedgy มากๆเลยอะ แตกต่างด้วย คือจริงๆมันเป็นกระเป๋าที่ฮิตเนาะแต่ว่า มีความโซเอาแรกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นที่มันมี handle อะ แต่ในชีวิตจริงไม่ค่อยเห็นคนใช้ก็งงเหมือนกันว่ามันไปขายใครวะความโซเอาเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ ประมาณนั้นสำหรับอันนี้ก็จบแล้ว ก็เดี๋ยวจะฝาก eye candy นิดนึงของ Cartier คือพอ ซื้อนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก็ลองเดินไป Cartier แล้วกันคิดถึงผมไม่รู้จะไปซื้ออะไร เพราะว่าไม่มีตังค์แต่ว่าคิดถึงอยากเข้าไปดูอะไรเงี้ย คือวันนี้เจอพี่เต้นเพราะพี่ฟีไม่อยู่ พี่เต้นเขาก็หยิบพวกตัว tennis bracelet มาให้ของ Cartier ซึ่งจริงๆอ่ะอยากได้ตัว tennis bracelet มาตั้งนานแล้วคำว่า tennis bracelet ก็คือตัวกำไลข้อมือที่เป็นเพชรรอบนะครับ ส่วนตัวเคยไปดูร้านข้างนอกมาก็ไม่ได้ถูกอ่ะ ก็หลักแสนอ่ะ100,000 200,000ถ้าเพชรเม็ดใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนแรกเราก็assume ว่าของ Cartier น่าจะแพงมาก ซึ่งก็ไม่เคยถามราคามาก่อนนะ แต่ว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่า ยืนอยู่ตู้นั้นพอดีก็เลยไปขอเขาดู สรุปราคามันก็โอเค คือคำว่าโอเคในที่นี้คือ เอื้อมถึงแล้วก็คิดว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสก็สามารถซื้อได้ มันจะเป็นในส่วนของเป็นเพชรรอบแบบเพชรเม็ดเล็กๆนะ เท่าที่ดูเพชรเม็ดละ3ตังเองก็เล็กมากอะไรเงี้ย แต่ว่าการขึ้นเรือนของเขาอะมันขึ้นเป็นรูปตัว C ก็คือเป็นแบบเป็น signature ของ Cartier ทุกๆเม็ดอะมันจะมีตัว C อย่างเงี้ยล้อมรอบเพชรอยู่เว้ย ก็ราคาในส่วนของ Yellow Gold กับ Pink Gold เนี่ย400,000ประมาณ430,000ถ้าเป็น White Gold ก็ประมาณไม่ใช่ประมาณ White Gold จำราคาได้ 440,000 บาท ก็เดี๋ยว insert ให้ดูชัดๆ ในส่วนของ White Gold เนาะซึ่งเพชรของ Cartier ไม่ต้องห่วงสวยมากๆ จริงๆอ่ะ400,000สำหรับเพชรไซส์แค่นี้แพงไหม ก็ต้องตอบว่าแพง แต่ว่าถ้าคิดว่ามันมาจาก Cartier ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เพราะอย่างน้อยเวลามีคนถามว่ากำไลเพชรสวยจังของอะไรก็บอกว่าอ๋อของ Cartier อะไรอย่างเงี้ย ก็ add ความเท่เข้าไป ราคาครึ่งหนึ่งก็เป็นความเท่ครึ่งหนึ่งก็เป็นเพชรแล้วก็ craftsmanship ของเขาเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Blue Sapphire ด้วย Blue Sapphire เนี่ย500,000ประมาณ530,000ไฟมันจิ๋วกว่า
แล้วถ่ายแล้วมันไม่วิ่ง
วิ่งแหละกูวิ่งชิบหายเลย แต่ว่า เออแพง เพราะว่าเราปกติassume ว่าทับทิมควรจะถูกกว่าเพชรแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเม็ดใหญ่กว่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ถามรายละเอียดเขาลึกขนาดนั้น แล้วก็พี่เต้นยังเอาในส่วนของกำไลข้อมือที่เป็นเพชรแบบตุมๆมาเลยอะไรเงี้ย เม็ดใหญ่เลยไม่อันนี้ไม่ได้ถามไซส์จริง ๆ แต่ว่าแบบเพชรรอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีตัว C อยู่รอบๆอะไรเงี้ย ก็ราคาประมาณล้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นราคาแบบ as per expected ก็คือคิดว่า Cartier มันควรจะราคานั้น แต่ก็รู้สึกว่าแอบตกใจที่เขามีตัวที่ราคาแบบ400,000แล้วเป็นเพชรรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาดีนะ จะบอกว่า Cartier ชอบมีของที่ราคางงๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่น เคยไปเจอสร้อยคอเพชรอันหนึ่ง
หน้าลูกค้า firm หรือยังแล้วก็20 20
เพชร23ตังค์มั้ง56,000อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เฮ้ย ได้เหรอวะ เพราะว่าตอนแรกเห็นนะพอมันเป็น Cartier ปุ๊บเรา assume ว่าแม่งแสน up แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเห็นราคามา50,000ก็ เออ ก็ดีเนาะ แล้วก็มีแหวนแบบแหวนเพชรประมาณแหวนเพชรชูนะครับ1985 เหมือนเพชรประมาณ 20-30 ตังค์ก็ประมาณไม่ถึงแสนนะประมาณ 80,000 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆ ผมว่ามันก็ดีนะสำหรับแบบคู่บ่าวสาวเนาะไปซื้อเป็นแหวนเพชร เพชรอาจจะได้เม็ดเล็กหน่อยแต่ว่า craftsmanship เอยความงามของเพชรเนี่ยมันก็กินขาดอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดูละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแบบเร็วๆอีกแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันละกันเพราะว่าลงบ่อยไปนิดนึง ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ